เป็นเดรสตัวสุดท้ายนะคะทุกคนตัวนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกับ FilmChom Review กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ฟิล์มมาคนเดียวอีกแล้วฟิล์มไม่แน่ใจว่า อี พี นี้เป็น อี พี เท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ถ้าจากที่เพื่อนๆเห็นปกคลิปก็จะรู้กันแล้วใช่ไหมว่าฟิล์มจะมารีวิวอะไร ฟิล์มจะบอกว่าฟิล์มเห็นหลายคนอะรีวิวไว้เยอะมากๆว่าแบบเสื้อผ้าจาก Shopee อะมันถูกและดี เออฟิล์มก็เลยไปซื้อมา ซึ่งทุกตัวราคาหลักร้อยหรือไม่ถึงร้อยหรือร้อยต้นๆหมดเลยทุกคนคือมันแบบคือมันปังอยู่นะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยนะคะว่ามันเป็นยังไง แล้วพี่จะบอกว่าชุดนี้นะคะ ก็ทั้งตัวเนี่ยก็เป็นของ Shopee หมดเลยนะทุกคน ทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยไม่ถึงสามร้อยบาททุกคนคือมันดีมันปังเลิศมาก โอเค ไปดูชุดแรกกันเลยจ้ะ ชุดแรกนะคะก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะ เป็นเสื้อยืดที่สีน่ารักมุ้งมิ้งมาก ฟิล์มซื้อมาสามสีด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวฟิล์มให้ดูเนื้อผ้านะ คือแบบผ้าดีมากๆ ราคาคือไม่เกินร้อยนะทุกคน ตัวนี้คือผ้าดีมากเป็นแบบ oversize เดี๋ยวฟิล์มให้ดูแบบเต็มตัวอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้เลย น่ารักมาก คือแบบสีแบบน่ารักมาก อันนี้เป็นสีชมพูนะ เดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยจ้ะก็จะเป็นตัวที่สองนะคะ ก็คือตัวชุดตัวแบบเป็นสีแบบมัทฉะทุกคน เป็นสีเขียวแบบพาสเทล น่ารักมาก ให้ดูให้ดูนะ ให้ดูแบบเนื้อผ้าผ้าไม่ได้บางนะทุกคน คือผ้าดีมาก แล้วซักแล้วก็คือ อันนี้คือฟีซักแล้วนะ ไม่ได้หดหรืออะไรเลยนะ คือแบบใส่ดีสบายตัวมาก พี่มองว่าเออช่วงนี้เรา work from home อะใส่แบบนี้มันก็สบายดีนะ ใส่นอนก็ได้ ใส่เดินแบบไปเดินตลาดใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ย ฟิล์มชอบมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันเลยจ้ะ ตัวนี้จะเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆนะทุกคน แบบเป็นสีพาสเทลน่ารักมาก ทุกคนดูดิ เป็นสีแบบสีสับปะรดอะน่ารักมากๆเลยดูดิ แล้วก็คือเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คือเขามาจากร้านเดียวกันเนาะ ผ้าไม่บางแล้วก็ผ้านุ่มใส่สบายเป็นแบบ oversize นะคะ ซักแล้วก็ไม่หด อันนี้ซักมาสองรอบแล้วนะ จะบอกว่าฟิล์มแบบใส่ก่อนแล้วก่อนที่จะมารีวิวนะทุกคน เพราะว่าเสื้อผ้ามันมาไม่พร้อมกันเนาะ เออ ให้ดู แบบสวยมากตัวเนี้ย เอาละค่ะ ตัวต่อมานะคะ ที่ฟิล์มใส่คู่กับเสื้อสามตัวมาแล้วเนาะ ก็คือตัวกางเกงยีนค่ะทุกคน จะบอกว่ากางเกงยีนตัวนี้คือแค่ร้อยกว่าบาทนะ แต่คือแบบฟิล์มว่ามันโอเค คือมันเป็นเอวสูงใช่ป่ะ แล้วมันก็แบบใส่สบาย ผ้านุ่มไม่แข็งไม่แบบรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าตัวนี้มันอาจจะแบบเขาเรียกว่าไซส์ M นะ เพราะว่าคือตอนแรกอะฟิล์มมันเป็นไซส์ S ใช่ไหม เมื่อนานมาแล้ว แล้วฟิล์มก็อ้วนขึ้นจนกลายเป็นไซส์ M ฟิล์มก็เลยซื้อตัวไซส์ M มา ปรากฏว่าช่วงหลังๆอะฟิล์มกินตัวสับปะรด แอล เอส ค่ะทุกคน แล้วมันเอวมันก็ลดลงไปแบบกลับไป S อีกแล้วอะดูดิ เออ มันก็เลยแบบทำให้กางเกงดูหลวมไปนิดนึงนะคะ จะบอกว่าถ้าใครอยากแบบกลับมา แอล เอส นะคะ แนะนำเลยค่ะ น้ำสับปะรดชงผอม ขายของเลยแล้วกันค่ะทุกคน เพราะว่าเฮ้ยมันกินแล้วไม่เห็นผลจริงแล้วมันอร่อยมาก อ้าว นี่นะคะสับปะรด เอ แอล เอส จะบอกว่าตัวเนี้ยห้าซองแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นอร่อยมากเลยทุกคน ขอขายของเลยละกันคือมันกินดีจริงๆ ใครสนใจอยากเป็นตัวแทนหรือว่าอยากลองซื้อไปกินเพื่อลดเอวนะคะ ก็ลองทักมันเข้ามาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้น ตัวต่อมานะคะก็เป็น oversize อีกแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าตัวนี้นะมันแบบเฮ้ยมันน่ารักดีอ่ะ คือผ้ามันจะเป็นผ้าแบบคนละแบบกับไอ้สามตัวเมื่อกี้นะ มันจะเป็นผ้าแบบยืดๆอ่ะบอกไม่ถูก แล้วก็สบายๆน่ารัก เป็นแบบว่ากึ่งๆกระโปรงตอนนอนก็ได้นะแบบประมาณว่าชุดนอนเซ็กซี่เล็กน้อยอะไรเงี้ยสั้นๆอะไรเงี้ยทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะเนี่ยใส่กางเกงยีนตัวที่วินซื้อมาใช่ปะ คือมันก็ได้อะคือกางเกงยีนตัวนี้มันแบบมันใส่ง่ายเนาะในความเป็นกางเกงยีนมันใส่ง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือแบบดูดิน่ารักอะ เออใส่มันสบายๆคือชอบมากคือใส่ดีมากทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า เอาละค่ะ เมื่อกี้หมดเสื้อยืดคือหมดไปแล้วเนาะสี่ตัว ความจริงพี่สั่งมาเยอะกว่านั้น แต่ว่าร้านเขาแบบของหมดอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะได้แค่นี้ก็แค่นี้ ต่อมามาหมดเสื้อครอปกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ แนวเสื้อหมาทุกคน เสื้อหมาแบบน่ารัก ตัวนี้คือน่ารักมาก คืออันนี้ก็ซักสองรอบแล้วนะ ก็คือยังยังดีอยู่อะแล้วมันก็แบบใส่ได้จริงนะทุกคน ถึงมันจะอย่างเงี้ย แต่ฟีรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแนบแนบตัวเราแบบ ไม่พเยอะพยาบอะไรเงี้ย ใส่ค่อนข้างคล่องตัวนะคะ ตัวนี้จะให้ดูเนื้อผ้าไกลๆ อันนี้แอบเปียกนิดนึงนะ เนี่ย คือผ้าไม่ได้บางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ใส่ใส่ง่ายทุกคน ใส่ง่ายแล้วก็สวยมากเลย มาค่ะ เสื้อครอปตัวต่อไปนะคะ ทุกคน จะบอกว่าเสื้อครอปตัวนี้ก็คือใส่กับกางเกงยีนเมื่อกี้ได้นะ แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นกางเกงตัวหนึ่งที่ฟิล์มจะแบบว่าฟิล์มสั่งมาพร้อมๆกันนะคะ คือแบบเฮ้ยกางเกงแบบผ้าดีมากอะคือแบบว่าผ้าดีแบบซักก็ไม่หดไม่ย้วย แล้วก็เหมือนเดิมมันหลวมอีกแล้ว เพราะว่าฟิล์มอะคิดว่าตัวเองยังอยู่ไซส์ M เนี่ยความจริงฟิล์มไซส์ S แล้วค่ะทุกคนดูดิมันก็เลยหลวมมากทุกคนดูดิก็อย่างที่บอกเนาะเรากินสับปะรด เอล เอส แต่มันช่วยได้จริงๆนะเว้ย ขายของแล้วไม่ได้ขายแบบเออใส่แต่ขายนะ คือเรากินแล้วเห็นผลจริงๆเนาะต่อมานะคะ ก็คือตัวเสื้อครอปเสื้อครอปตัวนี้น่ารักมาก อันนี้คือใส่มารอบที่สองแล้วอะคือแบบมันได้มาเร็วไงก็เลยแบบว่าเออใส่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยดูดิตัวเนี้ยแขนตุ๊กตาน่ารักมากดูดิเดี๋ยวให้ดูนะตัวนี้ก็มันก็จะเป็นลักษณะของไหมพรม แล้วก็แขนจะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะ นุ่มๆลื่นๆอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างใส่โอเคนะ คือไม่พเยอะพยาสามารถใส่ไปข้างนอกได้นะคะทุกคน ใส่คู่กับกางเกงกางเกงตัวนี้ก็ใส่สบายคือแบบไม่รั้งเป้านะ มันเป็นกางเกงที่ไม่รั้งเป้า ก็คือสามารถใส่ออกไปข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันตัวต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า ตัวต่อไปเนี่ยเราจะรีวิวเป็นชุดเดรสนะคะ ชุดแรกก็คือชุดนี้ทุกคน ชุดแรกก็คือแบบน่ารักมาก ตัวนี้ประมาณร้อยเดียวนะ แต่ว่าผ้ามันออกจะบางนะนิดนึงนะทุกคน ถ้าสมมติเราจะใส่ไปข้างนอกอะปิงก็แนะนำให้ใส่เสื้อซับและกางเกงข้างในแบบเต็มที่เลยอะใส่ข้างในแล้วใส่นี่ทับอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่งั้นจะดูโป๊เกินไป แต่ถ้าใส่ถ้าใส่แล้วเอาไว้ทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยก็พอได้อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูนะ ผ้ามันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย เขาเรียกผ้าอะไรฟิล์มก็เรียกไม่ถูกหรอก แต่ว่ามันก็จะแบบ ยืดยืดนุ่มๆอ่ะ แล้วก็มันก็จะมีความบางๆโปร่งๆนิดนึงนะคะ อันนี้ฟิล์มถ่ายโดยใช้แสงแดดนะ มันก็จะแบบเนี่ย อันนี้ฟิล์มใส่กางเกง คือถ้าไม่ใส่อะสมมติถ้าไม่ใส่ มันก็จะเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังอยู่นะ เห็นปะ เห็นอยู่ อืม ก็คือใส่แบบอยู่บ้านชิลๆสบายๆอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าถ้าใส่ไปข้างนอกเนาะ ก็ขอให้ใส่เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงเข้าไปข้างในนิดนึงนะ สำหรับเดรสตัวต่อมานะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือแบบใส่สบายมาก คือเหมาะกับช่วงเวลา work from home มากๆค่ะทุกคนตอนนี้ คือเนื้อมันจะเป็นแบบผ้าฝ้ายนุ่มๆ พลิ้วๆแบบนี้ คือแบบใส่ดีใส่สบายมาก ตัวนี้นะคะก็คือสามารถใส่อยู่บ้านได้ แล้วก็ใส่ออกไปข้างนอกได้นะคะทุกคน มันไม่บางเกินไป คือมันไม่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่โปร่งจนถึงขั้นแบบเฮ้ยแดดส่องแล้วเห็นข้างในไม่เห็นนะ ค่อนข้างโอเคเลย ตัวนี้ก็คือเป็นแบบแนะนำค่ะ ถ้าใครชอบแบบสไตล์ชิลๆน่ารักน่ารักอยู่บ้านอะไรเงี้ย เออได้ได้เลย เป็นเดรสตัวสุดท้ายนะคะทุกคน ตัวนี้คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะแบบชิลๆน่ารักมากเลยนะ คือใส่อยู่บ้านก็ได้ ใส่ไปข้างนอกก็ได้ แต่ผ้าเนี่ยมันจะเป็นผ้าฟิล์มไม่รู้ว่าเรียกผ้าอะไรอะแต่ว่ามันอาจจะแบบ มีความไม่ได้นุ่มตัวมากเท่าไอตัวเมื่อกี้เนาะแต่ฟิล์มให้ดูผ้าใกล้ๆนะคะ มันจะเป็นผ้าประมาณแบบนี้นะเออ ซึ่งถามว่ามีความโปร่งไหม ถ้าสมมติโดนแดดฟิล์มจะบอกว่าตัวนี้ก็โปร่ง ถึงจะเป็นสีดำก็แอบโปร่งค่อนข้างบางนะคะ ใส่ไปข้างนอกก็แนะนำให้ใส่อย่างน้อยอะโอเคเราต้องใส่กางเกงเนาะ ก็เสื้อก็แล้วแต่ว่าถ้าเราแบบ ไปลุยๆมากๆอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ใส่เสื้อข้างในด้วยดีกว่า แต่ถ้าใส่ใส่อยู่บ้านชิวๆได้อยู่ค่ะทุกคน เหมาะกับ work from home ช่วงนี้อยู่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วเนาะ วันนี้ก็ รู้สึกว่าแบบเออสนุกมากเลยกับการแบบว่ารีวิวเสื้อผ้านี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะทุกคนที่ฟิล์มแบบว่ามารีวิวเสื้อผ้าจาก Shopee ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ฟิล์มมารีวิวอะไรอีก ก็คอมเมนต์กันมาเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย